ที่ดินแปลงที่เราจะซื้อหรือที่ดินที่เรามีอยู่นะครับ สามารถที่จะสร้างบ้านขายได้หรือเปล่า สวัสดีครับผมอาจารย์รุ่งครับเพจคนธรรมดาก้าวสู่อสังหา ร้อยล้านครับเดี๋ยววันนี้นะครับ อาจารย์จะมาพูดถึงนะครับ ที่ดินนะครับแปลงนะครับที่เราจะสร้างบ้านขายมันเหมาะที่จะทำบ้านขายหรือเปล่านะครับ โดยนะครับเทคนิคของอาจารย์ที่อาจารย์ใช้มานะครับโดยตลอดนะครับตั้งแต่ทำอาคารพาณิชย์นะครับตั้งแต่ทำหมู่บ้านขายนะครับเฟสหนึ่งนะครับเฟสสองนะครับแล้วก็เฟสสามนะครับโดยอาจารย์ใช้เทคนิคนี้ครับเทคนิคแรกนะครับที่ดินที่อาจารย์จะไปซื้อเนี่ยอาจารย์จะดูว่า ผืนนี้แปลงนี้นะครับมันสามารถครับแบ่งได้นะครับทั้งหมดกี่แปลงนะครับแล้วก็สามารถแบ่งแล้วเนี่ยนะครับออกมาเนี่ยครับ มันเหมาะสำหรับที่จะสร้างบ้านที่อาจารย์ มีความต้องการอยู่หรือเปล่านะครับฉะนั้นขนาดที่ดินนะครับจะต้องไปครับเหมาะสมนะครับแล้วก็สามารถที่จะแบ่งง่ายนะครับ เทคนิคที่สองที่อาจารย์ใช้นะครับก็คือราคานะครับราคาของที่ดินอาจารย์จะต้องซื้อให้อยู่ในราคาท้องตลาดนะครับหรือนะครับถ้าจะให้ดีต้องต่ำกว่าราคาตลาดยกตัวอย่างเช่นนะครับแถวนั้นเขาขายกันอยู่ที่ไร่ละสองล้านเราจะต้องซื้อนะครับให้ต่ำกว่าไร่ละสองล้านนะครับได้ยิ่งดีแต่ถ้าไม่ได้ก็เอาสองล้านก็ได้ครับเพราะว่า มันจะไปมีผลไปครับต่อกำไรถ้าเราซื้อได้ต่ำนั่นแสดงว่าเราทำกำไร ต่อหลังได้สูงนะครับแต่ถ้าเกิดว่านะครับเราซื้อได้ต่ำแล้วนะครับเราไม่เอากำไรสูงเราอาจจะเอากำไรพอดีนั่นก็แสดงว่าเราสามารถที่จะลดนะครับราคาตัวบ้านได้เพื่อที่จะนะครับเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้ามากกว่าคู่แข่งนั่นเองครับเทคนิคที่สามนะก็คือนะครับโซนนะครับที่อาจารย์จะซื้อนะครับหรือจะมาสร้างบ้านขายอาจารย์จะต้องให้อยู่ในบริเวณและก็ ของกลุ่มเป้าหมายนะครับแล้วก็ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆกับลูกค้าครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเรานะครับจะจับกลุ่มลูกค้านะครับ บริษัทหรือกลุ่ม โรงงานนี้เราจะต้องไปครับไปหาซื้อที่นะครับอยู่ใกล้นะครับแหล่งที่ทำงานของเขาแล้วก็ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกของเขานะครับอย่างน้อยนะครับ สองถึงสามกิโลครับพอดีครับแต่ถ้าห้าบางทีนะครับบางพื้นที่ก็สามารถที่จะนะครับทำได้เพราะว่า มันอาจจะเจริญมาก ห้า กิโลเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าใกล้สำหรับเขาก็ได้ครับ ฉะนั้นเอาชัวร์ๆเลย สองถึงห้า กิโลเมตร ให้เราดู กลุ่มลูกค้าในพื้นที่นะครับ นั่นเองครับนะครับ ฉะนั้นพวกเราสามารถนะครับเอานะครับสามนะครับ เทคนิคนี้ของอาจารย์ไปปรับใช้ว่าที่ดินแปลงที่เราจะซื้อหรือที่ดินที่เรามีอยู่นะครับ สามารถที่จะสร้างบ้านขายได้หรือเปล่าครับผมนะครับ หรือถ้าใครอยากจะเจาะลึกนะครับในนะครับคอร์สของการสร้างบ้านขายนะครับ อาจารย์ก็ได้เปิดนะครับคอร์สรุ่นที่ สิบเจ็ด นะครับ วันที่นะครับแปด วันที่ เก้า ที่โรงแรมนะครับอมารีดอนเมืองนะครับ กรุงเทพครับ สอน สอง วัน วันที่ แปด อาจารย์จะสอนนะครับ ขบวนขั้นตอนต่างๆ ในการที่จะสร้างบ้านขายให้ได้จับเงินล้านเหมือนกับลูกศิษย์นะครับ คนนี้นะครับ คนนี้ คนนี้และอีกหลายๆคนครับผมนะครับ แล้ววันที่สองนะครับ ต่อยอดด้วยนะครับ เทคนิคการยิงแอดนะครับ เพื่อที่จะเจาะนะครับกลุ่มเป้าหมายหาลูกค้านะครับ ให้ได้มากยิ่งขึ้นเพื่อจะเพิ่มนะครับ ยอดขายนะครับ ให้คนมาซื้อบ้านเราได้เยอะนั่นเองครับ โดยอาจารย์ได้เชิญนะครับ โปรบอลบ้านระยองผู้ที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญในการยิงแอดขายบ้านแถวจังหวัดระยองมาแล้วไม่ต่ำกว่า สองร้อย หลังนะครับ ไปดูผลงานของโปรบอลบ้านระยองได้ครับ ทั้งหมด สอง วันนี้อาจารย์รับรองได้เลยว่า ถ้าใครเรียนคอร์สนี้แล้วนะครับ เอาไปลงมือทำได้จับเงินล้านเหมือนอาจารย์และคนอื่นๆได้ครับ สนใจทักมาครับผม